นะคะ มีปัญหาอะไรบ้างในเรื่องของน้ำหนักตัวที่เยอะนะคะ
ค่ะก็หนึ่งเลยก็ปัญหาสุขภาพนะคะ ก็คือเริ่มมีความดันแล้วก็มีอาการปวดหลังปวดขา แล้วก็บางทียืนขายของนานๆก็เท้าบวมค่ะ
ทีนี้ ลองมาทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริมลดน้ำหนักกิฟซี่แล้วเนี่ย เป็นยังไงบ้าง
ก็คือรู้สึกว่าตัวเบาขึ้นแล้วก็ระบบขับถ่ายดีขึ้น
ตัดสินใจยังไงอะคะถึงได้ กล้าที่จะเลือก ทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริมลดน้ำหนักกิฟซี่
กินยาลดความอ้วนมาตลอดแต่ว่าเรามาเจอผลิตภัณฑ์อาหารเสริมตัวนี้แล้วเราคิดว่าดูปลอดภัยเพราะว่ามันเป็นสกัดจากธรรมชาติ
อ๋อทานลดน้ำหนักมาตลอด
ทานแล้วไม่ใช่ค่ะแต่ตัวนี้คือทานเราทานแล้วไม่มีอาการไม่มีใจสั่นหงุดหงิด
ไม่มีอาการ
ไม่มี
ไม่
ค่ะ
เกิดผลข้างเคียงที่มีใจสั่นหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
มีโยโย่ไหม แล้วตัวนี้พี่สาวได้ลองทานแล้วเนี่ย
ลองแล้วไม่มีค่ะเพราะว่าก็บอกอย่างที่บอกว่าพี่ก็เป็นหนึ่งในคนที่ทานยาลดความอ้วนมาตลอดก็คือจะประสบกับปัญหาหน้ามืดใจสั่นปากแห้งคอแห้ง
อ่าฮะ อันตรายมาก
ใช่แล้วพี่ยืนขายของอยู่ถ้าเกิดแบบ
ค่ะ
อาการพวกนี้มาพี่เป็นลมล้มตึงไปยิ่งแย่ก็คือก็ต้องตัดสินใจนานนิดนึงอะค่ะ
ใช่ เมื่อประมาณ7วันที่แล้วพี่สาวมีน้ำหนักตัวอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ใช่ 105 กิโล
105กิโล
ใช่
แล้วณปัจจุบันวันนี้อะคะ
ปัจจุบันตอนนี้เหลือ98
98กิโล ลงมา7กิโล
ใช่
7วันลงมา7กิโลลดได้ขนาดนี้เลย
ใช่
โอ้โหกิฟซี่นี่
ก็ยังไม่อยากเชื่อตัวเองแล้วก็ไม่อยากเชื่อว่าผลิตภัณฑ์จะ ดีขนาดนี้ค่ะ
ที่พี่สาวลดลงมาได้7กิโลใน7วันพี่สาวทานยังไงคะ
ก็คือ ปกติเป็นคนนอนดึกมากแล้วก็ตื่น
ค่ะ
เที่ยงถึงบ่ายเลยเพราะว่ากว่าจะเก็บร้านเสร็จกว่าจะเคลียร์ทุกอย่างเสร็จก็ประมาณตี 4ตี 5เลย
ก็
ก็คือเป็นเกือบนอนเกือบเช้าตื่นมาก็เกือบบ่ายก็คืออาหารมื้อแรกเนี่ยก็คือจะประมาณบ่าย
ค่ะ
3แล้วคือจะ
อืม
มาบอกว่าทานหลัง5 โมงเย็นห้ามทานไม่ได้เพราะพี่ก็คือเป็นคนทานดึก
ทานดึก
แต่ก็คือเหมือนกับตอนนี้พี่ก็ยังใช้การทานที่เหมือนเป็นชีวิตประจำวันปกติอยู่เพียงแต่ว่าพี่อาจจะมีลดน้ำอัดลมนิดหน่อยแค่นั้นเองค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าก็น้ำหนักก็ลงพี่ก็ยังแปลกใจ
อ๋อซึ่งแน่นอนนะคะเขาบอกไว้เลยในเรื่องของการทานอาหารเนี่ยถ้าเราทานอาหารทุกๆอย่างลงไปนะคะหลังจาก6โมงเย็นหรือ1ทุ่มเป็นต้นไปใกล้เวลานอนเนี่ยระบบการทำงานไม่ย่อยแต่กิฟซี่ ช่วยได้จริงๆ
ใช่ ก็ยัง
7วัน7 กิโล
ใช่ ก็น่าทึ่งมากอะค่ะเพราะว่าปกติ
โอ้
มีส่วนมากที่ยาลดความอ้วนส่วนมากจะมีบอกว่าจะบอกมาเราเลยว่าหลัง6 โมงเย็นหลัง2 ทุ่มเต็มที่ห้ามเราทานแล้วแต่นี่ 2 ทุ่มก็คือยังเป็นอาหารมื้อกลางวันของพี่ถ้าเทียบคนปกติ
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็คือแล้วพี่สาวก็ทานก่อน ทาน
ใช่ทานก่อน10 นาที
ทานก่อน 10 นาทีวันละกี่เม็ดอะคะ
ใช่ค่ะ เริ่มตอนนี้เริ่มแรกที่ทานแค่วันละ1 เม็ดก่อน
ทานวันละ1เม็ดก่อนอาหาร
ใช่
10 นาทีแค่นั้นเอง
ใช่ใช่ แค่นั้นเอง
แล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันปกติ
ใช่ค่ะ
มันลดน้ำหนักให้พี่สาวได้ถึง7 กิโลกรัมใน 7 วัน
ใช่
คุณอยากลดน้ำหนักได้แบบนี้บ้างไหมคะถ้าอยากลดน้ำหนักได้แบบนี้นะคะโทรเข้ามาเลยค่ะแนะนำนะคะ ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้เราจะมี call center แล้วก็มีสายด่วนนะคะสำหรับตอบปัญหาสุขภาพให้กับทุกๆคนเลยค่ะ ก็อย่างที่เราทราบไปแล้วนะคะว่าพี่สาวเนี่ยสามารถลดน้ำหนักได้ 7 กิโลภายใน 7 วันโดยการผลิตภัณฑ์อาหารเสริมลดน้ำหนักกิฟซี่แค่วันละ 1 เม็ดเท่านั้นนะคะ สำหรับหลายๆท่านนะคะที่ต้องการลดน้ำหนักให้ลงมาเหมือนพี่สาวนะคะ อย่าลืมนะคะเลือกสินค้าที่มีมาตรฐานปลอดภัยทั้งอย.ฮาลาลนะคะมีมาตรฐานของโรงงานการผลิตที่ดีเลือกกิฟซี่ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่สาวมากๆเลยมาเป็นแขกรับเชิญให้กับยาในวันนี้นะคะ